วันนี้ก็เปิดเผยนะครับว่าภายหลังการประชุมร่วมกันกับตัวแทนฝ่ายกฎหมายของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแห่งชาติหรือปปง.กรณีพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมีส่วนเกี่ยวข้องในการรับเช็คจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่านายสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ได้นำเช็คในนามของสหกรณ์สั่งจ่ายให้แก่พระธรรมชโย 8 ฉบับมูลค่ากว่า 348 ล้านบาทและยังจ่ายเช็คให้ในนามวัดพระธรรมกาย 6 ฉบับรวมกว่า 436 ล้านบาทและจ่ายให้แก่พระลูกวัดทำหน้าที่ผู้ช่วยพระธรรมชโยอีก 119 ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 829 ล้านบาทนะครับนายไพบูลย์เห็นว่าปปง.ควรอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องในเครดิตยูเนียนคลองจันทน์นะครับจากพระธรรมชโยเพื่อนำไปจ่ายคืนให้แก่ประชาชนผู้เสียหายที่ถูกโกงเงินไปส่วนการสั่งจ่ายเงินให้ในนามวัดพระธรรมกายหากพบว่าส่วนใดไม่เกี่ยวข้องกับการนำไปซื้อที่ธรณีสงฆ์ก็ควรอายัดมาตรวจสอบเช่นเดียวกันพร้อมกับดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอย่างไรก็ตามในวันที่ 3 มีนาคมนี้กรรมการจะได้เชิญกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI มาให้ข้อมูลและจะพิจารณากรณีที่พระพุทธอิสระมายื่นเรื่องไว้พร้อมเห็นว่าจะเชิญผู้แทนจากมหาเถรสมาคมและสภานิติบัญญัติแห่งชาติมาร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิรูปศาสนาด้วยส่วนกรณีที่มหาเถรสมาคมมีมติไม่ให้พระธรรมชโยต้องปาราชิกขาดจากการเป็นพระภิกษุกรณียักยอกเงินวัดนั้นนายไพบูลย์ นิติตะวันก็บอกว่าจากการตรวจสอบพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชทั้ง3ฉบับต่อกรณีดังกล่าวและมติมหาเถรสมาคมฉบับที่ 193 พบว่าเป็นลิขิตให้ธรรมชโยอาบัติปราชิกแล้วคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาจึงไม่เห็นด้วยกับมติที่ออกมาเพราะมหาเถรสมาคมควรออกมติที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ขัดพระธรรมวินัยและควรดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดครับ
ครับอ่ะหลังจากที่มติของมหาเถรสมาคมออกมานะครับ ก็มีคนไปถามท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นเดิม
เผือกร้อนมากนะก้อนเนี้ย
นะครับ คือจริงๆท่านนายกก็ต้องรู้อะเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ก็ถามว่ากรณีที่มหาเถรสมาคมมีมติให้ ชัยบูรณ์เนี่ยไม่ปาราชิก ท่านนายกบอกว่าขณะนี้อยู่ในการดำเนินการมอบหมายให้สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการและในส่วนของรัฐบาลได้มอบหมายให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีดูแลแล้วท่านก็พูดสั้นๆเบาๆว่า ทำไมเองจะอยู่กันสงบสงบไม่ได้หรืออย่างไรวะทั้งพระและฆราวาส ท่านพูดดีๆนะครับท่านพูดบอกว่าทำไมอยู่กันสงบสงบไม่ได้หรือยังไงทั้งพระทั้งฆราวาสมันอยู่ไม่ได้ครับเพราะมันมีคนขี้โกงครับท่าน
ใช่ประเด็นมันไม่ได้ว่าอยู่กันสงบหรือไม่สงบมันอยู่กันบนความถูกต้องหรือไม่
ฮะ
คือนายกชอบเลี่ยงคำนี้ทั้งเรื่องการเมืองและเรื่องการศาสนา
ฮะ
ไปเปิดเพลงปองดองอยู่นั่นน่ะเราก็บอกว่ามันต้องคุยกันเรื่องความจริงและความถูกต้องพอมาถึงเรื่องนี้ก็เลี่ยงไปที่คำว่าความสงบไม่ได้มันต้องคุยกันที่ความจริงและความถูกต้องการศาสนาซึ่งเป็นเสาค้ำคุณธรรมของมนุษย์มันจะฉิบหายก็เพราะการสอนของวัดพระธรรมกายแล้วมันก็ล่อทรัพย์ลวงทรัพย์ตบทรัพย์จนประชาชนเนี่ยเดือดร้อนอย่างยกตัวอย่างสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ยถามว่าอยู่กันอย่างสงบสงบได้ไหมให้ไปแล้วก็ให้ไปอย่างนี้ได้ไหม
ครับ ฮะ โอ้ตอนนี้เขาแจ้งความกันหึ่มเลยอ่ะ
เอาตังนายกมาจ่ายได้ปะล่ะ นายกต้องกล้าหาญกว่านี้ฮะนายกครับ
แล้วก็ ปรากฏว่าตอนนี้สิ่งที่ฝ่ายบ้านเมืองกำลังคิดเกรงอยู่นะครับก็คือเรื่องของการระดมคน ที่ไม่พอใจในมติมหาเถระสมาคมออกมานะครับท่านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยปกติที่จะมีความคิดเห็นที่ต่างกันพูดคุยกันได้ไหมหาจุดร่วมอย่าระดมคนออกมาเคลื่อนไหวเพราะจะขัดต่อกฎหมายที่มีอยู่ขณะนี้และอาจจะเป็นต้นเหตุของชนวนความขัดแย้งอื่นๆซึ่งรัฐบาลกำลังดำเนินการให้เป็นไปตามโรดแมพ
คือมันไม่เกิดขึ้นหรอกถ้าหน่วยงานที่รับผิดชอบพยายามทำหน้าที่ให้มันตรงไปตรงมาผมว่าประชาชนเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวหลังสุดหลังจากเห็นว่าไอกระบวนการของมหาเถรสมาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาสปช.สนช.สำนักนายกโดยเฉพาะสุวพันธ์ตันยุวัฒนะที่กำกับสำนักพุทธเนี่ยไม่ทำอะไร
อืม
ถ้าเห็นว่าองค์กรอื่นๆที่มีหน้าที่ต้องทำไม่ทำเนี่ยประชาชนคงออกมาแน่จะกี่ล้านกฎหมายก็คงห้ามไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นความเสื่อมถอยแล้วก็การแปดเปื้อนของพระพุทธศาสนาถ้าวันนี้พรุ่งนี้ธรรมกายประกาศแยกตัวออกไปว่ากูไม่ใช่พุทธศาสนาโว้ยกูเป็นธรรมกายเรื่องมันก็จบไปไม่มีใครไปยุ่งกับเขาหรอกแต่ทุกวันนี้มาเบียดบังเบียดเบียนแอบอ้างไงมันทำให้คนสิ้นและเสื่อมศรัทธาต่อพระศาสนาทั้งที่พระศาสนาเนี่ยยังผุดผ่องสอนดีให้ปฏิบัติดีให้ปฏิบัติชอบแต่มันมีมิจฉาชีพปลอมเป็นนักบวชมาเอาแก่นธรรมบางประการของพระพุทธศาสนาไปประกอบการและหากินเราจึงต้องชำระสะสางเพราะนั้นพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดพูดนั้นก็เข้าใจว่าไม่อยากเห็นความวุ่นวายแต่ขณะที่ไม่อยากเห็นความวุ่นวายเราควรมีจิตสำนึกเดียวกันด้วยคืออยากเห็นความถูกต้องนะครับ
ฮะ อืม ทีนี้ประเด็นมันไหลมาตรงนี้ละ
ครับ
คือ 2-3 วันมาเนี้ย ผมก็ได้ยินหลายท่านพูดนะครับแต่ผมก็คิดของผมเองว่า ถ้าวันนี้เนี่ยเราตีความว่าชัยบูรณ์เป็นโจรนะครับหรือปาราชิกไปแล้วคือไม่ได้มีสถานะเป็นพระเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่ผิดปกติที่ชัยบูรณ์จะประกอบกรรมทำเข็นหลอกลวงประชาชนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ครับ
สิ่งหน่วยงานที่ต้องตำหนิที่สุดในกรณีนี้ผมกลับคิดว่ากรณีของชัยบูรณ์ณวันนี้ตัวชัยบูรณ์เอง โดนสาปแช่งอยู่แล้วล่ะแต่หน่วยงานที่ต้องตำหนิที่สุดคืออะไรมหาแถ
ครับ
อืม
ถูกไหมมหาเถรสมาคมสำนักพุทธศาสนารวมไปถึงหน่วยงานของบ้านเมืองที่ไม่เอาผิดกับชัยบูรณ์มากกว่า
ซึ่งถ้าอ่านหนังสือพิมพ์หลายฉบับวันนี้มันแทบจะเป็นหน่วยงานเดียวกันไปแล้วอะ
ฮะ
ระหว่างวัดธรรมกายสำนักพุทธแล้วก็มหาเถรฝ่ายมหานิกายอะ
ใช่ไงคุณปู
เป็นพวกเดียวกันหมดเอาผิดไม่ได้
ทีนี้ ตอนนี้ เราตั้งคือใครๆหลายคนก็ตั้งเป้าไปที่ตาชัยบูรณ์หัวเหน่งตัวเนี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วยังมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังชัยบูรณ์อีกนะ
ครับ
บอกว่าชัยบูรณ์ไปให้ตังเขาเหมือนกับชัยบูรณ์ควบคุมเขาแต่จริงๆไม่ใช่พวกเขานั่นแหละอุ้มชัยบูรณ์อยู่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธไม่ว่าจะเป็นมหาแถทุกไม่อยากจะพูดสรรพนามเลย
<laughs> คือเวลานี้ผู้คนก็เรียกร้องข้อเท็จจริงว่าวันประชุมมหาเถรสมาคมเนี่ยใครเข้าประชุมบ้างอยากให้เปิดเผยออกมาเพราะว่าท่านใดรูปใดที่ไม่ได้เข้าประชุมเนี่ยจะได้ไม่ต้องซวยไปด้วยนะครับแล้วก็ในที่เข้าประชุมนั้นเนี่ยแต่ละรูปมีมติอย่างไรนะครับแล้วออกมาเป็นมติโดยรวมตรงตามที่
อืม
คุณพี่จำนงอะ <laughs> จำนงธรรมจารีพระพรหมเมธี <laughs> แถลงหรือเปล่า
พระพรหมเช็ดเท้าเหรอ
เขาต้องการข้อเท็จจริงเพราะว่าเขาไม่เชื่อพรหมเมธีไงเพราะพรหมเมธีไปเดินอยู่บนกลีบดอกไม้หน้าตาชื่นใจอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม อืม
โอ้ยเขาเป็นถึงรองอธิการบดีเลยนะ
และประธานที่ประชุมอ่ะนะก็คือสมเด็จช่วงก็เหมือนกันก็นั่งอยู่หน้ารถดอกบัว
อืม
แล้วก็รถเบนซ์ที่ได้มายังไง
อืม
เจดีย์ที่อยู่วัดปากน้ำก็มาจากวัดพระธรรมกายอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเราขอข้อเท็จจริงว่าใครเข้าประชุมมหาเถรสมาคมวันก่อนบ้างและแต่ละรูปมีมติอย่างไรขอข้อเท็จจริงตรงนี้ออกมานะครับและส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยไม่สนใจหรอกชัยบูรณ์
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเอาชัยบูรณ์ศึกออกมาได้องค์กรที่เรียกว่าธรรมกายและวิธีหากินแบบนี้ก็ยังอยู่ สิ่งที่ผมต้องการก็คือว่าวันนี้เนี่ยชี้กันให้ชัดว่าใช่หรือไม่ใช่พระพุทธศาสนา
คือเอาให้ถึงองค์กรเลย
และถ้าไม่ใช่จะเอามันไว้ตรงไหนในสังคมไทย
อืม
อืม
ต้องเอาตรงนี้ให้ชัดครับ
ค่ะมาตีแผ่ถึงเรื่องของคำสอนเลยใช่ไหมว่าคำสอนนั้นมันถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ครับ